นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของที่ขายนะคะ ID Line PHOO123V3 นะคะ รับโอนปน EMS นะคะ แล้วก็รัฐบาล30 EMS 50 นะคะ ถ้าเป็น LPS EMS 40 นะคะ รับเทรดแค่ LPS นะคะ อย่างแรกเป็น LPS ตัวนี้เลยค่ะ ราคา 35 บาทเท่านั้นนะคะ ราคา 40 บาทค่ะ 40 บาทนะคะ ราคา 20 ค่ะ จากสิงคโปร์เลยนะ 20 บาทค่ะ 40 บาทค่ะ
ผมขอชิ้นหนึ่งตอนนี้แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งตอนเรากลับไม่
20 บาทเท่านั้นนะคะ 80 ค่ะ 40 ค่ะ ชิ้นนี้ 80 นะคะ ชิ้นนี้นะคะราคาเท่าไหร่นะลืม 45 ค่ะ 5 บาทค่ะ 150 ค่ะ ชิ้นนี้ซื้อมาแพงนะ แพงไปสำหรับใครขออภัยด้วยนะ ขออภัยนะคะ 140 ค่ะ ติดต่อดีไลน์เดิมเลยนะคะ ที่แจ้งไว้ด้านหน้านะ